มีน้องถามเข้ามาในเรื่องของกลุ่มตัวเลขมหาเสน่ห์มันใช้ได้จริงไหม หมอต้องบอกก่อนว่าอันนี้ก็คือใครได้เรียนหลักเลขศาสตร์นะคะ แล้วก็อิงตามดวงดาว ต้องบอกว่ามีหลายกลุ่มเลยที่เป็นเลขเสน่ห์เนาะ แล้วก็สามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยอยู่ที่เราจับคู่ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเลข 26 เนี่ยเป็นตัวเลขที่หมอชอบมาก เสน่ห์ดาวจันทร์นะคะ เลข 2 แล้วก็เสน่ห์ในเรื่องของดาวศุกร์ ดาวศิลปะวิทยาการความรักและก็การเงินนะคะ เมื่อจับคู่กันแล้วนะคะ จะทำให้คนที่ครอบครองเนี่ยมีเสน่ห์วาจา มีความอบอุ่นอ่อนหวาน ใครเห็นหน้าก็อยากจะคุยด้วย เป็นคนที่ค่อนข้างยืดหยุ่น เจรจาก็เก่ง ยกตัวอย่างถ้าเรามีแฟนน่ะ แฟนก็จะนึกถึงแต่เรานะ เวลาเขามีปัญหาอะไร เวลาเขามีเรื่องดีใจ หรือมีอะไรที่อยากจะเล่าให้ฟังอะ เขาจะนึกถึงเราเป็นคนแรก มันเลยทำให้เราอะมีเสน่ห์ดึงดูดในเรื่องของความรักด้วยนะคะ แล้วสำหรับใครที่ทำงานเกี่ยวกับการสื่อสาร การพูดคุย การเจรจา ต้องใช้เลขตามตำรา นั่นก็คือเลข 24 2 ก็คือตัวแทนของดาวจันทร์อ่อนหวานอ่อนโยนมีเสน่ห์เย้ายวนอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดาวพระพุธเนี่ยก็คือเลข 4 เด่นในเรื่องของการค้าการขาย เจรจาสำเร็จมีชัยชนะแบบต้องใช้ความฉลาดเนาะ ในเรื่องของเสน่ห์เนี่ยก็จะดูเหมือนเข้าอกเข้าใจในเรื่องของหัวอกหัวใจคนอื่น สื่อสารเป็นเจรจาเก่ง อันเนี้ยก็จะทำให้คนที่ถือเลข 24 เนี่ยมีชัยชนะมีความสำเร็จได้ด้วยวาจา ส่วนใครที่โสดนาน อันนี้เจ้าชะตาที่ถามมาโสดเนาะ เขาบอกว่าโสดนานมากแม่อยากมี traffic ที่ดีเข้ามา อยากมีคนเข้ามา มีโอกาสที่ดีในการเลือกคู่ใช่ไหม หมอแนะนำให้ใช้เลขเสน่ห์แรงเกินต้าน แต่ต้องบอกก่อนนะว่าเลขเนี้ยเฉพาะคนโสด เพราะเสน่ห์ของคุณนะจะแรงมากๆ นั่นก็คือเลขพระอังคาร 3 แล้วก็พระศุกร์คือ 6 3 6 นะคะ เป็นเลขเสน่ห์แรงเกินต้าน หากใครนะคะได้ครอบครองเลขกลุ่มนี้นะ ก็จะเหมาะสำหรับคนโสด ก็จะเหมาะสำหรับคนที่อยากได้โอกาสที่ดีในเรื่องของความรักเข้ามา โอกาสที่ดีในเรื่องของการเงิน กลุ่มนี้จะมีเหมือนแบบศิลปะในการคลองใจคนด้วยนะ ทำให้คนติดอกติดใจลุ่มหลง แถมเรานะคะก็ยังมีผู้ช่วยผู้อุปถัมภ์อีกด้วยค่ะ หากใครมีเลขคู่ร่วมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเลขของวันเกิด เลขเบอร์มือถือ เลขลงท้ายบัตรประชาชนนะคะ ลองคอมเมนต์มาบอกหมอหน่อยว่าตรงบ้างไหม ส่วนใครก็ตามที่สนใจจะให้หมอวางเลขศาสตร์มงคลในวอลเปเปอร์ให้ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ